ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเราต้องรู้จักคุณสมบัตินะคะของความเป็นจิตของมนุษย์เราก่อน ถ้าเรารู้นะคะในคุณสมบัติจิตของเรา เราจึงจะไปต่อด่านอื่นได้จ้า นะคะ วันนี้ ถือว่าเป็นของขวัญนะคะ โบแดงจริงๆโบแดงมากๆนะคะ เดี๋ยวเมนทอร์จี้ขอเข้าในส่วนของเพจนะคะ ระบบของคอมพิวเตอร์นิดนึง เพื่อที่จะให้ข้อมูลอันที่นะคะเหมือน มูลค่ามหาศาลให้กับพวกเรานะคะ เราเนี่ยไปควานหาทุกสิ่งทุกอย่างที่นอกตัวเราไปหมดนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ภายนอกชีวิตที่แท้จริงของตัวเอง และกลับกลายเป็นว่าเราถือเอาเป็นแก่นสารให้กับชีวิตตัวเราเอง แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ การที่เราได้เข้าไปสู่โลกภายในของเราที่เรียกว่าจิตมนุษย์นะ เราเป็นมนุษย์เนาะ เราจิตมนุษย์นะคะว่าจะมีจะมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อันนี้คือประเด็นสำคัญ พูดแล้วยังตื่นเต้นเลย พูดแล้วยังตื่นเต้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของคุณสมบัติของจิตมนุษย์ เมนทอร์จีจี้แยกออกมานะคะ หรือซอยย่อยออกมาจำนวน สี่ ข้อด้วยกัน วันนี้ก็จับคีย์แพงๆนะคะ เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ของขวัญนะคะ ที่คุ้มค่ากับการที่เข้ามาฟังนะคะ ในคลิปนี้ ในไลฟ์นี้ ในเพจนี้แล้วล่ะนะคะ อันดับแรกเราต้องตรวจเช็คว่าตัวเราอยู่ในคุณสมบัติตรงนี้ได้แค่ไหน แล้วเมนทอร์จีจี้บอกนิดนึงค่ะ คุณสมบัติแบบนี้มันเป็นของเราตั้งแต่แรกเกิด ตั้งแต่แรกเกิดและจุติลงมากำเนิดเป็นมนุษย์ ในครั้งนี้นะคะ เป็นของเราตั้งแต่เด็ก นะคะ เป็นของเราตั้งแต่ไหนแต่ไร นี่คือคุณสมบัติจิตที่แท้จริงของเราทุกคนนะคะ มันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่เราจะถอดนะคะ หรือถอดเปลือกที่มันห่อหุ้มดวงจิตของเราให้มันออกไป ถ้ามันไม่ได้ตรงกับคุณสมบัติในทั้งหมด สี่ ข้อนี้ หรือมันจะมีมากกว่านี้อีกมากมาย แต่เอาให้ได้ สี่ ข้อนี้ก่อน เนอะไหมคะ สี่ ข้อนี้ก็เกินคุ้มค่าสำหรับการที่ได้มาฟังว่าจิตของเราเป็นอย่างไร เพื่อที่เราจะเคลียร์พื้นที่บ้านหลังใหญ่ ก่อนที่จะไปสร้างนะคะ บ้านหลังใหญ่ที่อยู่ภายในตัวเรา ก่อนที่จะนำพลังอันยิ่งใหญ่นี้ไปสร้างนะคะ ไปสั่งไปเสกให้มันเกิดขึ้นตามความปรารถนาปรารถนาของเรา และกลายเป็นรูปธรรมกายภาพที่จับต้องได้นะ มันก็ต้องเริ่มที่จิตนะคะ จิตเป็นอะไร จิตเป็นนายนะคะ ดังนั้นถ้าเรามัวแต่เอากายเป็นนาย จิตไม่ต้องทำงานจิตก็นอนไขว่ห้างนะคะทำไปเลยนะคะมีชั้นแล้วไม่ใช้ก็ทำไปเลยทำจนสิ้นแรงทำจนมาสายป่านนะขาดกระเด็นก็แล้วก็มานั่งพร่ำบ่นนะคะนั่งพร่ำบ่นนะโน่นนั่นนี่นะกร่นด่าโทษฟ้าโทษดินก็เพราะมีของวิเศษอยู่ภายในกลับไม่ได้ใช้ไงเล่านึกออกไหมคะของวิเศษที่มีอยู่กับตัวเราอยู่ภายในกลับไม่ได้ใช้กลับไม่ได้ปัดฝุ่นกลับไม่ได้ดูแลนะคะมันเหมือนกับอะไรมันก็เหมือนกับมือถือพูดหลายรอบแล้วนะคะมันก็เหมือนกับมือถือที่ไม่ต่ออินเทอร์เน็ตนะคะใช้กายนะคะโดยไม่ใช้จิตเอา ใช้แต่ร่างกายแต่ไม่เชื่อมโยงกับจิตก็เหมือนกับว่าใช้กายแต่ไม่ต้องไม่ได้ใช้มือถือไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ต ประมาณนี้ เนาะเอามาดูคุณสมบัติข้อหนึ่ง คุณสมบัติข้อแรกของจิตพวกเราทุกๆคนเรียกว่าจิตมนุษย์นะคะอันดับแรกจะต้องมีความอิสระในทุกๆสิ่งนะคะก็คือว่าอิสระแม้จากคำพูดของผู้อื่นอิสระจากคำพูดของตัวเองนะคะสิ่งใดที่นะคะเกิดในเรื่องราวของอดีตก็ต้องตัดอดีตให้หลุดพ้นอิสระจากอดีตและไม่ต้องไปกังวลอนาคตคือมีอิสระกับนะคะ การเลิกกังวลในอนาคตและนะคะไม่ต้องหดหู่กับอดีตมันผ่านไปแล้วและอนาคตก็ยังมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันขณะให้เกิดเป็น power of now ในเรื่องราวพละกำลังพลานุภาพในเรื่องราวสติที่อยู่กับปัจจุบันนะคะชีวิตจะดำเนินไปข้างหน้าไม่ได้ดำเนินไปถอยหลังนะคะดังนั้นถ้ามัวกังวลกับอดีตนั่นก็คือจิตเราไม่อิสระเราไม่ถูกตัดขาดจากอดีตเสียทีนะคะเมื่อไม่ถูกตัดขาดจากอดีตเราก็กลายเป็นพร่ำเพ้อคิดถึงลำพันและใช้สภาวะอารมณ์คุ้นคิดนะคะหรืออารมณ์ติดกับดักอยู่กับอดีตแล้วสิ่งพวกนี้มันเป็นพลังงานแล้วกลายเป็นว่าเราก็ดึงอดีตมาเป็นอนาคตเพราะมันจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตกับชีวิตเรานี่คือเราไม่อิสระนะคะและทำไงให้อิสระต้องมีสตินะคะอยู่กับปัจจุบัน และก็รักตัวเองให้เยอะๆเมื่อรักตัวเองเยอะแล้วเนี่ยมันจะอยู่กับปัจจุบันให้ได้ทันทีเพราะกลไกข้างในพร้อมที่จะอยู่ในปัจจุบันถ้าเราจริงจังและใช้สิทธิ์ของเราในการที่จะมีชีวิตที่ดีนี่คือพื้นฐานชีวิตเราที่ต้องมีจิตที่เป็นอิสรภาพโอเคไหม อิสรภาพกับทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดเลยมากระทบนะคะในความรู้สึกของเราสิ่งไหนที่นะคะเข้ามาเราก็รู้แล้วว่าฉันไม่ได้เป็นทาสในอารมณ์ใดๆฉันไม่ได้ตกเป็นทาสในความคิดของใครใดๆทั้งสิ้นจงมีอิสระของตัวเองโอเคไหม อันที่สองนะคะเบิกบานเป็นสุขเสมออันนี้เป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะเคยเรียนและศึกษาเรื่องจิตพุทธะนะคะจิตพุทธะคือจิตที่บริสุทธิ์นะแล้วก็มีนะคะการตรัสรู้เนี่ยก็คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะรู้ก็คือตื่นรู้ตลอดเวลานะคะผู้ตื่นก็คือตื่นตัวอยู่เสมอแม้ยามหลับยังตื่นคือมีสตินะคะเบิกบานนะคะก็ก็เป็นลักษณะของการที่ไม่ได้มัวหมองและไม่ได้นะคะมีจิตในเรื่องราวของการที่เอ่อเห็นอะไรก็ขุ่นมัวไปหมดเบิกบานก็คือสดใสร่าเริงอะไรประมาณนี้นะคะและที่สำคัญก็คือว่ามีในความรักความเมตตาที่จะเผื่อแผ่นะคะออกไปให้ไพศาลนะคะพลังงานความรักพลังงานของความกตัญญูนะคะรู้คุณพลังงานของความสุขพลังงานของสันติสุขถ้าเป็นแยกคลื่นพลังงานนะคะนั่นหมายความว่าพระพุทธองค์ใช้คลื่นโอเมก้าคือคลื่นสูงสุดเลยนะคะดังนั้นในคลื่นของสมองเราที่มีตั้งแต่เบต้านะคะเดลต้าเทต้านะคะบางคนเรียกทีต้าบางคนเรียกเทต้านะอัลฟาและแกมมามันเป็นคลื่นสมองของเราทั้งหมดที่ถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจนะคะความเบิกบานและเป็นสุขตลอดเวลามันก็อยู่ในคลื่นที่อยู่ทีต้าขึ้นไปนะคะในคลื่นของเบเบเบต้าและก็เดลต้ามันก็เป็นเรื่องของคลื่นที่เราจะต้องนะคะยกระดับจิตของเราให้สูงขึ้นหรือมีความสงบมากขึ้นเมื่อมีความสงบมากขึ้นมีความนิ่งมากขึ้นนิ่งด้วยอะไรนิ่งด้วยสมาธินะคะสมาธิทำไงสมาธิมีตั้งหลายร้อยแบบนะคะมีในเรื่อง YouTube วันนั้น Mentology เจอหนึ่งร้อยสิบสองแบบเอาสักแบบที่เราถูกใจเอาสักแบบที่ทำให้จิตน่ะเราสงบได้นะคะแล้วค่อยๆพัฒนาไปแบบอื่นๆนะคะถ้าอย่าไปติดกรอบในเรื่องว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องยากนะคะไม่งั้นถ้าคุณไม่ผ่านเรื่องยากนะคะจากกรรมว่าสมาธิมันก็ไม่ได้เข้าสักทีนะคะมันไม่ได้เข้าสักทีคุณก็ไม่สามารถมีอาหารให้จิตได้นะคะความสงบนะคะความสงบเท่านั้นเป็นอาหารจิตที่เป็นพลานุภาพทำให้เกิดสติเมื่อสติมีมากำกับอยู่กับตัวเองความเบิกบานมันก็จะขึ้นขึ้นกับเราเราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติของจิตมนุษย์นะคะอันที่สามนะคะสว่างหมดจดไร้มลทิน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนะคะเอ่อมีความรู้อันหนึ่งที่เมนทอร์ที่ต้องพูดกับพวกเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจิตของมนุษย์ก็คือความเป็นแสงนะคะมนุษย์แห่งแสงคำว่ามนุษย์แห่งแสงถ้าคุณได้ยินได้ฟังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่รู้ว่าจิตเนี่ยเป็นดวงจิตดวงจิตก็คือมีความเป็นพลังแห่งแสงแล้วมาอยู่ในรูปธรรมกายภาพเพื่อที่จะห่อหุ้มในเรื่องราวดวงจิตนะคะให้มี เอ่อเขาเรียกรูปธรรมกายภาพของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีความต้านทานกับแรงดึงดูดและสถานภาพของนะคะดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่เรียกว่าโลกนะคะดังนั้นในเรื่องของการออกแบบรูปธรรมกายภาพที่นะคะมาห่อหุ้มตัวดวงจิตอันนี้คือเราเราจะพูดแค่ห่อหุ้มจิตกันนะเรายังไม่พูดว่าจิตหุ้มกายนะจิตหุ้มกายนะตอนนี้เราพูดถึงกายหุ้มจิตก่อนนะคะทีนี้ถ้าจิตหุ้มกายมันก็เป็นเรื่องของออร่าเรื่องของแสงนะคะที่มัน ส่องประกายจากความพลังงานความรู้สึกนึกคิดแล้วก็นะคะสามารถที่จะมาคุมร่างกายเราได้ถึงนะคะหลายหลายเมตรอะนะคะอย่างน้อยห้าเมตรนะคะห้าเมตรเจ็ดเมตรในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่เขาวัดรัศมีนะคะที่แผ่กระจายนะคะจากจากพลังงานความรู้สึกของมนุษย์ในทางด้านดีเขาเรียกออร่านั่นแหละนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวของการที่เราจะได้รู้จักคำว่าความสว่าง <laughs> ไร้มลทินอันนี้คือเป็นเรื่องราวของจิตของเราที่มีพลานุภาพยิ่งใหญ่มากนะคะเอ่อพอยิ่งพูดเรื่องชีวิตนะคะเรื่องเรื่องพลังงานชีวิตก็เริ่มมีความรู้สึกลึกๆว่าโหชีวิตมนุษย์เนี่ยนะคะช่างแบบ โอ้โหสุดยอดมากเลยถ้าไม่เรียนรู้เนี่ยนะคะเราจะไม่ได้ใช้คุณภาพนะคะเต็มที่ในการใช้ชีวิตของเราเลยนะคะอ่ะมาในเรื่องของคุณสมบัติอันที่สี่นะคะของจิตมนุษย์นะคะ นั่นก็คือสดใสเบาสบายและเป็นสุข เออสดใสเบาสบายและเป็นสุขถ้าเกิดใครสามารถที่อยู่ในสภาวะจิตนะคะวางใจเชื่อใจไหลตามโฟลนะคะไม่ฝืนธรรมชาติไม่ต้านความเป็นธรรมชาตินะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกโปร่งโล่งสบาย เมื่อภาวะของความโปร่งโล่งสบายมันเข้ามาสู่สภาวะจิตนะคะมันก็จะทำให้เรามีความสุข เมื่อสภาวะสุขมันมาจับจะหยิบจับอะไรนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่นะคะสนุกสนานแล้วพวกนี้มันก็จะเป็นพลังงานด้านดีเมื่อมันเป็นพลังงานด้านดีความนะคะที่เราจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาจากไอเดียที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้มันก็เลยกลายทำให้ชีวิตกลายเป็นวงจรแห่งความสุข นะคะดังนั้นวันนี้เมนทอร์จีจี้บอกเลยว่าเอ่อของขวัญนะคะในค่ำคืนนี้ จะได้เป็นพลังและเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะจงทนุถนอมและดูแลดูแลรักษาชีวิตในครบทุกด้านทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะคะครบสามด้านเมื่อไหร่นะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะขับเคลื่อนชีวิตได้เต็มที่และที่สำคัญที่สุดเราไม่ได้ขับเคลื่อนชีวิตในระดับในที่ว่าเราใช้แค่คนเดียวนะคะเราหนึ่งคนตื่น นะเราหนึ่งคนตื่นเราหนึ่งคนรู้จักชีวิตที่แท้จริงได้คนในครอบครัวเราเป็นสุขทั้งหมดนะคะ เราเราแค่เป็นเพียงผู้ที่ตื่นก่อนนะคะแล้วอยู่ในเรื่องราวของความรักอย่างไร้เงื่อนไขและการไม่ตัดสิน เราเท่านั้นที่จะต้องเร่งสร้างโลกโลกโลกนะคะโลกภายในของตัวเราให้เบ็ดเสร็จแล้วก็แบ่งปันความรักความเมตตาและที่สำคัญที่สุดนะคะข้อคิดอีกอันหนึ่งที่จะลืมจะลืมที่จะบอกเราพวกเราไม่ได้นั่นก็คือ การที่เรานะคะตื่นอยู่ในพลังบวกตื่นในการสร้างโลกภายในของเราเพื่อที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่แท้จริงนะคะเราจะอยู่ในท่ามกลางของผู้ที่ยังไม่ตื่นนะคะคือคนในครอบครัวเราเพื่อนเราหรือญาติพี่น้องของเรานะคะเราจะมานั่งตำหนิคนอื่นก็ไม่ได้รีบไปสั่งสอนคนอื่นไม่ได้เลยนะคะ ถือว่าเราเอาโอกาสนี้เป็นการฝึกตน ไม่ว่า เราจะอยู่ณมุมไหนก็ตามนะคะใครที่ยังมีพลังลบและเขายังไม่เปลี่ยนถือว่าเป็นอาจารย์สอนเราเรามีแต่เรื่องราวของมองหาแต่เรื่องดีของเขาเท่านั้นนะคะจะไม่ไปตัดสินจะไม่ไปพิพากษาหรือไม่บ่นกลด่าและไม่ตำหนิผู้อื่นนะคะเพราะเราอยู่ในเรื่องราวของการที่รู้แล้วว่าอดีตเราก็เป็นเหมือนเขามาก่อนนะคะอดีตที่เราไม่รู้เราไม่ถึงเวลาในการจะตื่นเนี่ยมันจะไม่ได้ตื่นเลยนึกออกไหมคะ ถึงเวลาของเราเราจึงนะคะอยู่ในท่ามกลางของการที่ ตื่นรู้และนะคะหากระบวนการพัฒนามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และเมื่อกระบวนการของการพัฒนาในสภาวะจิตที่มันมากขึ้นไม่ต้องห่วงเรื่องผลลัพธ์นะคะเพราะเราเป็นดวงจิตที่เต็มเมื่อไหร่นะคะความอุดมสมบูรณ์มันจะมาเองเพราะนี่คือคุณสมบัติของดวงจิตของเราที่เป็นพลานุภาพที่ยิ่งใหญ่นะคะมีคำกล่าวคำหนึ่งทำเป็นบทเพลงด้วยนะคะเป็นเรื่องราวเหมือนกับว่าจักรวาลกว้างใหญ่อะไรเงี้ยคือไม่ว่าจักรวาลจะยิ่งใหญ่เพียงใด นะคะจิตฉันก็ยิ่งใหญ่เพียงนั้นนะคะดังนั้นนั่นหมายความว่าจิตกับจักรวาลคือเป็นหนึ่งเดียวกันได้เมื่อไหร่นะคะจิตนะคะมีในเรื่องราวสิ่งของสิ่งใดมากมายขนาดไหนจิตนะคะจักรวาลมีสิ่งของมากมายขนาดไหนถ้าจิตปรารถนาจิตก็ได้แบบนั้นนะคะนี่คือเป็นเรื่องราวของสภาวะจิตที่มันยิ่งใหญ่มากมายเหลือเกินแต่นะคะวันนี้มันทที่เอามาให้พวกเราได้ checklist เกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองขณะนี้นะคะว่าเราห่างไกลกับจิตดั้งเดิมแท้จริงนะคะที่เป็นของเราขนาดไหนแล้วถ้าเกิดว่าเรามองดูว่ามันห่างไกลก็อย่าไปตกใจนะคะเพราะว่าเมนโทจี้ก็มาถึงห้าสิบปีกว่าจะมาเปลี่ยนใหม่นึกออกไหมถ้าคุณมาอยู่ที่สามสิบปีสี่สิบปียังไม่ถึงห้าสิบปีหรือใครบางท่านอาวุโสกว่าเมนโทจี้หกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีก็ยังเปลี่ยนทันค่ะ นะคะเราก็เพียงเรื่องราวของการที่เราจะ รักตัวเองเข้าไปสู่ในโลกความเป็นจริงของตัวเองซึ่งดวงจิตเขาก็รอเราเข้าไปสะสางนะคะเข้าไปเคลียร์สนามพลังงานร่วมกับดวงจิตของเราอยู่แล้วนะคะเขารอเราอยู่ทุกเมื่อสนับสนุนเราทุกอย่างขอแค่เรานะคะมีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองเข้าไปสู่ความเป็นจริงของตัวเรานะคะการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเราวันนี้นะคะถือว่าเป็นหัวข้อถือว่าเป็นของขวัญให้กับโลกใบนี้ให้กับทุกๆคนอย่างแท้จริงแล้วล่ะค่ะเรามา checklist กันนะคะเพื่อที่เราจะได้มีนะคะดวงจิตที่สว่างไสวและก็สร้างความสุขนะคะให้กับชีวิตเรารวมทั้งส่งมอบเป็นมรดกให้กับชนรุ่นหลังสืบต่อไปในวันหน้าค่ะขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ